ได้เจอ กับเธอเหมือนว่าตัวฉัน ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ซาบซึ้งติดตรึงไม่ ลืม ครั้งแรกที่เราสบตา นำพาอุราแสนปลื้ม รักเราสุดแสนดูดดื่ม เหมือนนอนหลับตาแล้วตื่น ได้รับเงินหมื่นเงินล้าน ขอบคุณสวรรค์ที่นำเธอมาให้ฉัน ขอเรียกบุพเพสันนิวาสก็แล้วกัน ที่เธอกับฉันได้มารักกัน และได้มาเป็นคู่กัน บุพเพสันนิวาสแห่งรัก อัศจรรย์ยิ่งนัก โอ้ความรักคู่ของเรา สองเราเข้าใจ สัญญาใจจะไม่ทิ้งกัน สัญญาจะรักของมัน จะรักกันไปจนถึง วันตาย บุพเพสันนิวาสแห่งรัก อัศจรรย์ยิ่งนัก โอ้ความรักคู่ของ เรา สองเราเข้าใจ สัญญาใจจะไม่ทิ้งกัน สัญญาจะรักของมัน จะรักกันไปจนถึง วันตาย เขาเรียกว่าบุพเพสันนิวาสแห่งรัก อยากให้โลกรู้จัก มาเป็นพยานรักของเราเอาไว้ สองเราสัญญาใจว่าจะไม่ทิ้งกัน จะรักกันไปจนถึง วันตาย สองเราสัญญาใจว่าจะไม่ทิ้งกัน จะรักกันไปจนถึง วันตาย